ข้าวมันกะทิจ้ะ พี่อ้อยใช้กะทิกล่องนะคะ ไม่ได้ใช้กะทิสดเนาะ ถ้าเป็นกะทิสดเขาจะหอมกว่านี้นะคะ แต่อันนี้ก็หอมอยู่นะคะ เม็ดข้าวก็จะประมาณนี้เลยนะคะ พี่อ้อยใช้กะทิ 250 นะคะ ml เนาะ ใช้กล่องครึ่งนะคะ แล้วก็ข้าว 4 ถ้วยนะคะ เติมใช้กล่องของกะทินะคะ เติมน้ำลงไปนะคะ แล้วก็เหมือนกับเราล้างกล่องเนาะ แล้วก็ใส่เข้าไปกะน้ำให้ได้เหมือนกับเรา หุงข้าวปกตินะคะ แล้วก็ใส่เกลือลงไป เล็กน้อยนะคะ ให้ในเนื้อข้าวเขาจะมีเค็มนิดๆนะคะ ตัวนี้นะคะพอหุงเสร็จแล้ว นะคะ สามารถทานกับส้มตำนะคะ ตำไทยตำปลาร้าอะไรก็ได้นะคะ แล้วแต่ที่เราชอบเนาะ แต่ของพี่อ้อยว่า ตำไทยอร่อยกว่า แล้วแต่ชอบนะคะ แล้วแต่ชอบ แต่ของพี่อ้อยชอบ ถ้าทานกับข้าวมันนะคะ ชอบเป็นตำไทยนะคะ จะใส่ใบเตยลงไปหน่อยนะคะ จะหอมมากเลย พอข้าวใกล้สุกนะคะ เหมือนกับ พอใกล้สุกเหมือนกับ พอเขาดีดแล้วแบบเนี้ย เราก็คนนะคะ ใช้ ช้อนตักข้าวนะคะถ้าพี่ตักข้าวที่เป็นพลาสติกเนาะ คนข้าวให้เข้ากันนะคะ จะได้ ตัวกะทิจะได้ไม่ไปเกาะเป็นหัวกะทิอยู่หน้าข้าวนะคะ เขาจะได้เข้ากันนะคะ แล้วก็จะ เห็นว่าเขาจะเคลือบที่เม็ดข้าวหมดเลยนะคะ จะได้ข้าวมันกะทิประมาณนี้เลยนะคะ แล้วก็ไปทานกับส้มตำได้เลยค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณน้องๆที่เข้ารับชมคลิปนี้นะคะ ชอบฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ใต้คลิป ทักทายพูดคุยกันเนาะ แล้วพี่อ้อยก็ฝากช่องหลานชายนะคะ พี่อ้อยวางคลิปของหลานไว้ใต้ช่องนะคะ เข้าไปเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ